ก็สำหรับวันนี้เป็น report ของ WHA นะคะ เอ่อเดี๋ยวอัปเดตเรื่องแรกก่อนนะคะ เรื่อง Land Sale นะคะ ไตรมาสนี้เนี่ยคาดว่ายอดขายที่ดินน่าจะอยู่ประมาณ
ครับ
เจ็ดร้อยห้าสิบ ไร่นะคะ แล้วหลักๆก็จะเป็นที่เมืองไทยนะคะ เพราะว่าที่เวียดนามเนี่ยตอนนี้ค่อนข้าง slow เพราะว่านักลงทุนเนี่ยอาจจะรอเรื่องของการเมืองภายในเวียดนามให้มันนิ่งก่อน แล้วก็รอเรื่องของการเลือกตั้งที่อเมริกาด้วยนะคะว่าแนวโน้มนโยบายเกี่ยวกับการลงทุนในเวียดนามจะเป็นยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ส่วนใหญ่รายได้เอ่อขอโทษค่ะยอดขายที่ดินก็จะมาจาก
ครับ
เอ่อประเทศไทยนะคะ ก็จะเติบโตนะคะเอ่อ Q on Q นะคะค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่า year on year จะลดลงนะคะ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเขาขายเวียดนามได้เยอะนะคะ แต่ถ้าเอาเวียดนามออกเนี่ยประเทศไทยโตขึ้นนะคะ
ครับ
จากเมื่อเทียบกับปีที่แล้วค่ะ ทีนี้เอ่อเก้าเดือนนะคะ ก็จะอยู่ประมาณสัก หนึ่งพันแปดร้อย ไร่นะคะ จะน้อยกว่าปีที่แล้วสักประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะว่าเวียดนามนั่นแหละ เพราะปีที่แล้วมีเวียดนามนะคะ แต่ยังไงก็ตามเอ่อเราก็เชื่อว่า เอ่อ WHA เนี่ยเขาจะทำได้ตามเป้าของเราที่ สองพันเจ็ดร้อย ไร่นะคะ เพราะว่าตรงนี้ หนึ่งพันแปดร้อย ไร่แล้วใช่ไหมคะคุณบู้ เขายังมีแอล
ครับ
โอ ไอ อยู่อีก เขายังมี แอล โอ ไอ อยู่อีกประมาณ เก้าร้อย ไร่ค่ะ นะคะ แอลโอไอ
ครับ
นี่ไม่รวม Data Center นะคะ เพราะ Data Center รายหนึ่งมันก็
โอ้โฮ
สี่ห้าร้อย ไร่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มองว่า
ครับ
สองพันเจ็ดร้อย ไร่ที่ประมาณการของเราเนี่ยมีโอกาสที่เขาจะทำได้สูงกว่านะคะ
ครับ
ถ้าเกิดว่า Data Center เอ่อเซ็นเร็วในไตรมาสสี่นะคะ เพราะว่ามีรายหนึ่งเนี่ยเอ่อ สี่ร้อยห้าร้อย ไร่เนี่ยเขาก้ำกึ่งระหว่างจะเซ็นสัญญาใน สี่ คิว หรือว่าใน หนึ่ง คิว ปีหน้านะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเขาเซ็นใน
ครับ
สี่ คิว ก็จะเป็น upside กับเอ่อประมาณการของเราที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่ค่ะ ส่วนประมาณการของบริษัทน่ะแค่ สองพันห้าร้อย ไร่นะคะ ยังไงก็ beat แน่ๆค่ะ ถึงแม้ว่าไม่มีรายใหญ่เข้ามา ทีนี้มาดูทางด้าน
ครับ
Preview นะคะ Preview เนี่ยเรามองกำไรจากธุรกิจหลักเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยหกสิบสี่ ล้านนะคะ เพิ่มขึ้น year on year แต่ว่าลดลง Q on Q นะคะ เอ่อเรามาดูนะคะ year on year ที่ดีขึ้นนะคะ เป็นเพราะว่าธุรกิจ เอ่อนิคมนะคะ มียอดโอนสูงขึ้นจาก สองร้อยแปดสิบเก้า ไร่เป็น สี่ร้อยห้าสิบ ไร่นะคะ ในไตรมาสนี้ค่ะ อันนี้คือเป็นหลักๆเลยนะคะ ส่วนลดลง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะคะ หลักๆก็ส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการโอนที่ดินที่น้อยลงนะคะ แล้วไตรมาสนี้เนี่ยจะเห็นว่าโอน joint venture เยอะนะคะ มากกว่าครึ่งนะคะ มากกว่าครึ่ง แล้ว joint venture เนี่ยถือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นกำไรที่เขารับรู้ก็ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะคะ
ครับ
ส่วน เอ่อโรงไฟฟ้านะคะโรงไฟฟ้าเอ่อ Q on Q ก็จะลดลงนะคะเนื่องจากว่าเอ่อต้นทุนแก๊สธรรมชาติเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็จะมีเรื่องของ Gecko One นะคะ Gecko One เนี่ย เอ่อ เขาได้ Reserve Shutdown ไปนะคะตั้งแต่เดือนมิถุนายน ถึงเดือน สิงหาคม นะคะแล้วเขามาเปิด Operate เนี่ยเดือนกันยายนนะคะซึ่งเป็นเดือนสุดท้ายของไตรมาสสามแต่ว่าก็มีการ Unplanned Shutdown ไปห้าวันเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเราเลยมองว่า Gecko One จากเดิมเรามองว่ามีกำไรเนี่ยเราก็เลยมองว่าอาจจะเป็นขาดทุนนะคะเพราะว่า เอ่อเขาจะมี Coal Stock Loss อะค่ะเพราะว่าต้นทุนถ่านหินเนี่ยมันตั้งแต่ เอ่อตั้งแต่สองปีสองปีที่แล้วนะคะ เอ่อต้นทุนถ่านหินยังสูงอยู่แล้วก็ประกอบกับ
ครับ
เอ่อค่าเงินบาทแข็งค่าด้วยนะคะเพราะว่าเวลา อี แกต จ่ายเขาจ่ายที่ราคา Spot นะคะแล้วก็เอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยทำให้ต้นทุนราคาที่จ่ายเนี่ยจะน้อยกว่าต้นทุนของเขา
ครับ
ค่ะส่วน Outlook ไตรมาสสี่นะคะเรามองว่ากำไรน่าจะดีกว่าไตรมาสสามนะคะ Q on Q เพราะว่าเขามี Backlog รอโอนค่อนข้างเยอะนะคะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ไร่เพราะฉะนั้นเรามองว่าการโอนของเขาน่าจะเยอะขึ้นค่ะแล้วเราก็มองว่า เอ่อทางด้านโรงไฟฟ้าก็น่าจะดีขึ้นนะคะเอ่อ Gecko One อาจจะดีขึ้นค่ะเพราะว่าเอ่อ Coal Stock Loss อาจจะน้อยลงนะคะ
ครับ
สำหรับคำแนะนำนะคะเราก็ยังแนะนำซื้อนะคะ Target Price เอ่อ Official ของเรา ห้าจุดเก้า นะคะแต่จริงๆอ่ะเรามี Upside อีกประมาณสี่สิบ
ครับ
สตางค์ เก้าสิบ สตางค์นะคะจากธุรกิจโรงไฟฟ้ากับธุรกิจน้ำค่ะคุณบู้
ครับ พี่ พี่เก่งครับ
ก็จะประมาณนี้ค่ะ
ครับ ก็โดย โดยภาพรวมจริงๆ WHA เนี่ย ภาพถ้าหลายท่านมีโอกาสฟังไอเดียของพี่เคงในฝั่งของอมตะก่อนนะ ในช่วงวันศุกร์เนี่ย เทรนมาคล้ายๆกันเลยนะครับ อันนี้หมายความว่าอะไรนะครับ นั่นหมายความว่าอุตสาหกรรมเนี่ยมันอยู่ใน curve ที่ใหญ่มากๆนะครับ ซึ่ง เอ่อ ถ้าเป็นภาพประมาณนี้แปลว่าอุตสาหกรรมมานะ แกเก่งมากเก่งน้อยเนี่ย แต่ซึ่งจริงๆคิดว่าทั้งวาทั้งอมตะเนี่ยเก่งคนละแบบนะครับ ก็ได้ประโยชน์กันทั้งคู่นะครับ นอกจากนี้เนี่ย Utility เป็นอีกอันหนึ่งที่ผมคิดว่ารอดูดีๆนะ อาจจะเป็นอันหนึ่งที่ unlock value เพิ่มเติมได้นะครับ อันนี้ให้ไอเดียให้พี่เคียงช่วยเสริมไอเดียนิดนึงแล้วกันครับ ว่าถ้าเราจะมอง upside ในขาของพวกธุรกิจสาธารณูปโภคของนิคมทั้งหลายเนี่ย จริงๆ เอ่อ นักลงทุนมองในแง่มุมไหนได้บ้างครับพี่เคียงครับ
Upside ของนิคมนะคะ ก็จะมีเรื่องของ Land Sale ค่ะ Land Sale เนี่ย
ครับ
เอ่อ ตอนนี้เนี่ยเป็น Record High ตั้งแต่ สิบสาม ปีที่แล้วนะคะ ใน ในรอบ สิบสาม ปี
ครับ
ทีนี้เนี่ยปกติอะค่ะ ไซเคิล มัน สาม ปี แต่ปีเนี้ยเป็นปีที่ สี่ แล้วนะคะ ซึ่งเราก็มองว่า เอ่อ มันยังโตได้อยู่นะคะ เอ่อ ทีนี้มันถามว่ามันจะต่อไปปีหน้าไหม มันก็มีโอกาสนะคะ เพราะว่า เอ่อ เรื่องของ Geopolitical ที่มันยังไม่สงบนะคะ แล้วก็
ครับ
เรื่องของ Demand ที่หลั่งไหลมาเยอะมาก แล้วก็แต่ละเจ้ามาก็จะเป็นรายใหญ่นะคะ เมื่อสมัยก่อนนี่ ร้อยสองร้อย ไร่นี่เรียกว่า Big Lot แล้วนะคะ สมัยนี้เรียกว่ากลางๆค่ะ
ครับ
<chuckles> ค่ะ เดี๋ยวนี้ Big Lot ต้องแบบ สี่ร้อยห้าร้อย ไร่ขึ้นไปอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็อย่าง Data Center เองเนี่ย
ครับ
ก็ยังมีอีกหลายรายนะคะคุณปู้ที่จะเข้ามาน่ะค่ะ วันนั้นที่ ที่ไปฟัง เอ่อ วันศุกร์ที่ไปฟังนะคะ เอ่อ ท่านรัฐมนตรีก็พูดว่า Data Center ยังมีอีกหลายรายเลยที่จะเข้ามานะคะ
ครับ
ทีนี้เนี่ยที่เรารู้ๆเนี่ยก็จะมีสัก สาม สาม รายอยู่ตอนนี้นะคะ แล้วแต่ละรายก็ใหญ่ทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วก็ทาง WHA เองก็มี potential อยู่ สอง รายค่ะ นะคะ
ครับผมก็ชัดเจนครับพี่เก่ง
ก็คาดว่าน่าจะ ค่ะ น่าจะปิดดีลได้เอ่อ
ครับ
รายหนึ่งเนี่ยไม่ไตรมาส สี่ ปีนี้ก็ปีหน้านะคะ ส่วนอีกรายหนึ่งน่าจะเป็นปีหน้าค่ะ
ครับผม ทีนี้ถ้าเราข้ามฝั่งไป
แล้วก็
Uti Utility บ้างครับ
ค่ะ
เป็น
ค่ะ
ครับ
ทางด้าน Utility นะคะ Data Center เนี่ยเขาใช้น้ำและไฟเยอะมากนะคะ เพราะว่าเขาต้องใช้ระบบ
ครับ
เอ่อ ความเย็นน่ะค่ะ น ใช้ ต้องใช้น้ำในการหล่อนะคะ น้ำเนี่ยเขาใช้มากกว่า สิบ เท่าของโควตาที่ได้นะคะ ก็คือถ้าคุณ เอ่อ ซื้อที่ดินในนิคม หนึ่ง ไร่เนี่ย เขาจะให้โควตา สี่ คิวต่อวันนะคะ แต่ว่า
อืม
Data Center พวกเนี้ยใช้มากกว่า
ครับ
สิบ เท่า มากกว่า สี่สิบ คิวต่อวันนะคะ อันนี้คืออันที่ หนึ่ง
ครับ
นะคะ อันที่ สอง คือพอเขาใช้น้ำเยอะๆอะ เขาก็ต้องไปคุยกับ Developer นะคะ ว่าจะใช้น้ำเยอะจะต้องเตรียม capacity ให้เขา
ครับ
ก็จะมี เอ่อ รายได้จากตรงนี้เป็นค่า เรียกว่าค่า excessive charge นะคะ ก็คือค่า เอ่อ การเตรียมอุปกรณ์สำหรับ เอ่อ การใช้น้ำเกินโควตานะคะ อันนั้นคือทางด้านน้ำ ส่วนทางด้านไฟ เขาก็ใช้ไฟเยอะมากนะคะ ใช้ไฟเป็นร้อยเมกะวัตต์ แล้วก็ต้องใช้ renewable energy ด้วย ตรงนี้ก็เป็น opportunity ของทางด้านนิคมอีกนะคะว่า
ครับ
เอ่อ สามารถ supply พวก solar เอ่อ solar rooftop หรือ solar farm หรือว่า renewable อย่างอื่นเนี่ยให้กับตัว data center ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ก็จะเป็น upside หลักๆ
ครับผมก็ชัดเจนนะครับสำหรับข้อมูลที่เอ่อพี่เข่งแชร์นะครับก็ถือว่าเป็นความรู้ดีๆด้วยนะผมก็เพิ่งจะทราบในเรื่องของน้ำครั้งแรกเลยเนี่ยแหละว่าสิบเท่านะสิบเท่านะย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ เยอะมากๆนะครับดังนั้นเนี่ยนิคมยังอยู่ในรอบใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นเทรนด์ของการขายที่ดินนะครับหรือเรื่องของสาธารณูปโภคก็ตามทีนะครับซึ่งแต่เดิมเราเคยมองว่าธุรกิจเนี้ยเป็นธุรกิจรองๆหรือเปล่านะครับไม่ได้สร้าง value อะไรเยอะนะครับกลายไปกลายมาเนี่ย Data Center เนี่ยเป็นอะไรที่เข้ามา unlock เกือบทุกอย่างเลยนะครับในแง่ของ value หุ้นนิคมนะครับวันนี้ขอบคุณข้อมูลดีๆจากพี่เคงเช่นเคยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณ ค่ะ สวัสดีค่ะ